สวัสดีค่ะ ลูกตาล สุรารักษ์เกียรติสูงเนินค่ะ ลูกตาลเคยเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย และนั่นทำให้ลูกตาลเสียโอกาสในชีวิตไปมากมาย และลูกตาลเชื่อค่ะว่ายังมีผู้หญิงหลาย ๆ คนที่ก็เป็นแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่ลูกตาลมายืนอยู่ตรงนี้ณจุดๆนี้ ลูกตาลอยากจะบอกกับทุกคนว่า อย่าไปกลัวที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำค่ะ และจงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ เพราะสุดท้ายแล้ว at the end of the day, if you did your best, and that is all matters.
Keyword มาค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
การคุกคามทางเพศ หลาย ๆ คนคงรู้นะคะว่าการคุกคามทางเพศในประเทศไทยนั้นเป็นสิ่งที่รุนแรงมาก และผู้หญิงหลาย ๆ คนถูกสอนว่าให้รักนวลสงวนตัว เพราะนั่นจะไม่ทำให้ผู้ชายมาละลานเรา แต่ทุกคนทราบไหมคะ การที่เราสอนแค่ผู้หญิงนั้นเป็นสิ่งที่ผิดค่ะ เราควรที่จะสอนผู้ชายด้วยว่าให้เคารพสิทธิ์ของเขา ให้เคารพพื้นที่ของเขา และนั่นคือสิ่งที่เราควรทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ มีคำถามไหมคะ ไม่มีคำถามอ๋อมีค่ะ ดรต้องค่ะ เชิญค่ะ
ถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
Define for me woman empowerment.
Women empowerment. So I think in this society, people force um, women to do something that they doesn't want it to do, which is be a housewife or anything that she doesn't want it to do because she doesn't belong to that place. But this time, I wanted to tell them that just do whatever you want to do and just be who you want to be, as long as you feel happy for that. And I think the best thing that we can do is to accept each other and accept their place and be the best that they can be. Thank you.
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Golden Tiara อันที่สองแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ สติมาปัญญาเกิดจริงๆ